สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง NaruP นะคะ วันนี้แพรก็จะมาให้ทุกคนรู้จักแพรมากขึ้นจาก fifty Facts About Me นะคะ แพรวชื่อจริงว่าณฤพรกมลฉายแสงนะคะ ชื่อเล่นก็แพรวค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บ้านเกิดใช่ไหมแบบบ้านเกิดของแพรวคือจังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่งนะคะ เป็นคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งค่ะ แล้วก็ตอนนี้แพรวอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ แพรวเรียนจบจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ เพิ่งจบเลยหมาดๆก็ไม่เพิ่งหรอกก็ประมาณสองปีแล้ว ใช่ แต่รู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวเพราะว่าเพราะว่าโควิด สิบเก้า แพรวนะคะ เป็นลูกหลงก็คือลูกหลงในที่นี้คือหลายคนอาจจะไม่เก็ตใช่ไหมลูกหลงคือสมมติแม่มีพี่ตอนแม่อายุยี่สิบแต่แม่มามีแพรวตอนอายุสี่สิบอะไรแบบเนี้ยอืมแล้วแพรวก็มีพี่สาวหนึ่งคน แต่ว่าพี่สาวไม่อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้แพรวส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนักก็ประมาณสี่สิบหกนะคะ ส่วนตัวแพรวแพรวเป็นคนแบบว่านิสัยคือเป็นคนขี้งอนแบบขี้น้อยใจแบบเรื่องอะไรที่ไม่ควรน้อยใจก็แบบน้อยใจแบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็แบบเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว แล้วเวลาน้อยใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็หายเองหายไวไม่มีอะไรมาก แล้วก็นิสัยอีกอย่างหนึ่งของแพรวก็คือแพรวเป็นคนคิดมากคิดเยอะคิดเรื่องที่มันยังมาไม่ถึง เช่นแบบว่าสมมติคืนนี้เรากำลังจะนอนแล้วแบบเราหลับตาปุ๊บมันก็แบบคิดนู่นคิดนี่เยอะแยะมากจริงๆซึ่งอันนี้เป็นนิสัยที่ไม่ดีมันไม่ควรคิดอะไรไปก่อนแต่ว่า มันห้ามไม่ได้จริงๆแต่ก็พยายามฝึกอยู่นะคะ แพรวชอบคบเพื่อนที่เป็นเพื่อนผู้ชายส่วนใหญ่เลยตั้งแต่เรียนมัธยมมาก็คือมีแต่เพื่อนผู้ชายมาตลอดเปอร์เซ็นต์เพื่อนผู้หญิงจะน้อยกว่าเยอะเลยเพราะว่าเวลาแพรวอยู่กับเพื่อนผู้ชายแพรวรู้สึกว่าแพรวได้เป็นตัวเองเหมือนแบบว่ามันไม่ต้องมาคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แพรวเป็นคนชอบดูตลกมากแบบว่าตอนเด็กๆคือเวลาปิดเทอมคุณแม่อะคือชอบซื้อวิดีโอพวกแบบตลกเก็บไว้อะแล้วแพรก็จะดูวนอยู่อย่างนั้นแบบชอบมากๆชอบอะไรที่มันเบาสมองไม่ชอบอะไรที่มันหนักๆดราม่าดราม่าแต่ถ้าเป็นการแสดงคือก็ชอบดราม่านะคะ แล้วก็อันเนี้ยจริงๆไม่รู้แต่ว่ารู้มาจากคนอื่นว่าแพรวเป็นคนที่บางทีอะก็ดูเงียบแบบเงียบไปเลยกับอยู่ดีๆก็เป็นคนที่แบบเหมือนพูดมากพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ งงปะ ไอ้ก็งงเหมือนกัน อีกอย่างที่ทุกคนไม่น่าจะเชื่อเลยแพรวเป็นคนชอบดูการ์ตูนมากนะคะ แบบว่าชอบดูมากๆไม่ว่าจะเป็นโดเรมอนมารุโกะการ์ตูนดิสนีย์อนิเมะ คือชอบดูมากเวลากินข้าวก็คือต้องดูการ์ตูน อันต่อไปนี่ก็คือความลับสุดยอด ไม่รู้จะพูดดีไหมแต่มันคือความลับสุดยอดจริงๆแล้วก็ไม่ต้องมีใครหลังกล้องเสริมด้วยนะคะดิ แพรเป็นคนไม่ชอบอาบน้ำตอนเช้ามากๆเพราะว่าแพรเผื่อเวลาตอนเช้าไว้เพื่อนอน เพราะว่าอะไรรู้ไหมไอ้นี่เหตุผลของแพรนะไม่ใช่ว่าเป็นคนสกปรกคือเรานอนอยู่ในห้องแอร์เข้าใจปะแล้วเหงื่อมันจะไหลยังไงเอ่ยคือตื่นมามันก็แห้งอยู่ดีเราจะไปอาบทำไมมันไม่ได้มีอะไรสกปรกอันนี้คือเหตุผลของแพรนะคะ
นานสุดกี่วันคะ
นานสักกี่วันคืออะไรทุกวัน <laughs> ถ้าเป็นตอนเช้าก็คือแทบจะทุกวันแต่หลังๆก็เริ่มอาบบ้างแล้วแหละเพราะว่ารู้สึกว่าบางทีอาบน้ำตอนเช้ามันก็รู้สึกทำให้เราแบบ fresh เข้าใจปะ แต่ไม่อาบก็ดีกว่ามันขี้เกียจอะ โอ้ยคัน สงสัย
เราก็ไม่อาบน้ำ
ได้ยินข่าวว่าพี่แพรวทำผมแต่งหน้าไม่เป็นเหรอคะ
ใช่ส่วนตัวแล้วเป็นคนเป็นผู้หญิงที่มันเหมือนจะไม่ใช่ผู้หญิงคือไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะแต่งหน้าเคยลองพยายามแล้วแต่คือเป็นคนที่แบบแต่งยังไงมันก็ได้แบบเดิมซึ่งไม่เข้าใจอ่ะคือเปลี่ยนสีแก้มก็ได้แบบเดิมเปลี่ยนสีปากก็ได้แบบเดิมทาตาแบบเยอะแค่ไหนทำไมมันถึงได้แบบเดิมอันนี้ก็ไม่เข้าใจแล้วก็ทำผมอ่ะลืมได้เลยเรื่องม้วนผมอะไรต่างๆนานาคือไม่มีแน่นอนเพราะว่าทำไม่เป็นอย่างที่เห็นอยู่เนี้ยก็คือการถ่ายงานสองวันที่ผ่านมาก็คือยังอยู่
ผมบอกให้รู้ว่า
ไม่ต้องตกใจคือยังอยู่
ผมบอกให้รู้ว่าไม่สระผมนะคะ
ก็ไม่สระสิคะรออะไร ตอนแรกว่าจะสระแต่ก็คือไม่อยากขี้เกียจได้ แล้วก็อาจแต่จริงๆไม่ใช่ว่าไม่รักสวยรักงามเลยนะจริงๆเขาก็มีความแบบชอบสกินแคร์ชอบซื้อถามว่าทาไหมก็ไม่ได้ทาแต่บางทีก็สงสารสกินแคร์เพราะว่าเราทาสกินแคร์ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มแต่ว่าเรานอนประมาณตีสามตีสี่สกินแคร์ก็บอกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้ว รบกวนกรุณารีบๆนอนเพราะว่าทาไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะ แล้วก็ความชอบในเรื่องของเพลงดนตรีของแพรเนี่ยจะเป็นเพลงสไตล์ฮิปฮอปทั้งไทยทั้งต่างประเทศเลยญี่ปุ่นเกาหลีก็ฟังนะแบบฮิปฮอปแล้วก็พวก อี ดี เอ็ม อะไรเงี้ยค่ะเป็นคนชอบเที่ยวงาน festival มาก แล้วก็แพรวชอบสีส้มสีชมพูสีดำนะฮะจริงๆอ่ะคือไม่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองอ่ะชอบสีชมพูเลยเว้ยจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะทุกอย่างมันดูแบบว่ามีสีชมพูเยอะขึ้นแล้วจนเพื่อนบอกว่าเนี่ยว่ามึงชอบสีชมพูนะก็เลยเริ่มยอมรับตัวเองขึ้นเรื่อยๆว่าเออชอบสีชมพูอะไรเงี้ยแต่จริงๆชอบสีส้มมากกว่าเพราะว่าเวลาเห็นสีส้มรู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบสดใส แบบว่าจากที่เราแบบว่าหมองๆคล้ำๆเวลาเราหันไปเห็นอะไรที่มันเป็นสีส้มเราก็จะแบบ สดใสขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ดูไม่สดใสเลยนะเพราะว่าง่วง ทุกคนเห็นแพรวอะอาจจะคิดว่าแพรวดูเป็นคนมั่นใจในตัวเองถูกปะดูแบบไม่รู้อะจากที่ฟังคนอื่นมานะคนอื่นก็จะบอกว่าเออดูแพรวอะเป็นคนที่น่าจะมั่นใจในตัวเองนะแต่จริงๆอะแพรวเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลยเว้ยแบบคือเดี๋ยวนี้ดีขึ้นแต่เมื่อก่อนอะแพรวเป็นคนที่ต้องเดินก้มหน้าเพราะว่าแบบไม่มั่นใจในตัวเองไม่รู้ว่าไม่มั่นใจอะไรแต่แบบชอบแบบเดินอย่างเงี้ยก้มหน้าเดินอะแบบก้มหน้าไปเรื่อยๆแบบว่าไม่อยากให้ใครมาเห็นหน้าไม่อยากให้ใครแบบมามองแบบไม่ชอบสายตาตอนเวลาทุกสายตามันมองเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนเด็กๆแพรเป็นคนที่เกเรอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ว่าตั้งแต่เด็กเลยนะหมายถึงว่าช่วงประมาณ มัธยมสามเป็นต้นไป คือเกเรมากแบบว่าเรียนก็ไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ แล้วก็โดดเรียนบ่อย เพราะว่าเราติดเพื่อน พอเพื่อนโดดเราก็โดดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบตื่นสายอะไรเงี้ย โรงเรียนเข้าแปดโมงพอโดนตีทุกวันอะโดนตีทุกวัน แต่ก็ยังไปช้าทุกวัน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเนาะ มันก็ถือว่าเป็นวีรกรรมสนุกสนุกสมัยเรียน แต่ว่าทุกคนไม่ควรทำตามนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแพรวเป็นคนชอบสัตว์มากๆแบบเนี้ย อันนี้ก็ชอบขนาดมันไม่มีชีวิต คือมันดูน่ารักมากเลยแพรวเป็นคนชอบสัตว์ทุกชนิดแบบทุกชนิดจริงๆ สมมติเป็นแมลงสาบแต่ว่าเป็น baby แมลงสาบอะเป็นแมลงสาบตัวเล็กแพรวก็จะเอ็นดูอยู่ดี ถ้าเป็นจิ้งจกแบบ baby จิ้งจกแพรวก็จะเอ็นดูอยู่ดีแพรวชอบสัตว์มากๆ ใช่ แต่ตุ๊กแกตัดออกหนึ่งหนึ่งอย่างไม่เอา มันก็เลยโยงมาเรื่องความฝันของแพรว่าแพรอยากเปิดสวนสัตว์นะคะ เพราะว่าแพรชอบสัตว์นั่นเอง คือแพรอยากเลี้ยงยีราฟอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงในบ้านอ่ะ มันก็ไม่ได้ใช่ปะเพราะฉะนั้นเราควรมีสวนสัตว์ ซึ่งมันเพ้อเจ้อ <laughs> ไม่ไม่ต้องฝันก็ได้อันนี้ แต่ว่านั่นแหละมันเป็นความฝันหนึ่งของแพรเหมือนกันค่ะ แล้วก็อีกความฝันหนึ่งอันนี้ก็ความลับ อีกความฝันหนึ่งที่ไม่เคยบอกใคร เคยบอกปะวะ เคยบอกแหละ แต่ว่าไม่ได้หลายคนขนาดนั้น ว่าแพรอยากเป็นหมอมาก มีช่วงหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าตัวเองจะต้องเป็นหมอให้ได้ แบบจะต้องตั้งใจเรียนแบบเรียนพิเศษหนักมาก ช่วงที่ก่อนจะเกเรนะ ก็จะมีช่วงที่แบบคิดว่าตัวเองอยากเป็นหมอ แบบว่าตีว่าตัวเองอยากเป็นหมอตั้งแต่แบบว่าอนุบาลสาม แต่มันเป็นติงตองอะตอนอนุบาลสามอะแล้วก็แบบตั้งแต่เด็กคือคิดว่าตัวเองอยากเป็นหมอมาตลอด เวลาใครถามก็จะแบบเป็นหมออะไรเงี้ย แล้วก็คือเป็นคนเขียนหนังสือแบบลายมือไม่สวยใช่ไหม พอคนชมว่าเนี่ยลายมือแบบนี้เป็นหมอแน่เลยในอนาคตก็ยิ่งแบบเขียนไม่สวยเข้าไปใหญ่เพราะว่าในอนาคตจะต้องเป็นหมออะไรเงี้ย ทุกวันนี้ก็เลยลายมือไม่สวยนะคะ
แล้วหมอที่อยากเป็นอยากเป็นหมออะไรคะ
อยากเป็นหมอเด็ก เพราะว่าแพลชอบเด็ก ชอบอยู่กับเด็ก อยากเป็นหมอเด็กมากเลย อยากเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ กุมารเวชเหรอ ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแพลเป็นคนแบบถ้าเปิดใจกับใครแล้วก็คือเปิดเลยเปิดหมดเลย แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่อยากเปิดใจกับใครหรือแบบไม่อยากคุยกับคนคนนั้นน่ะ ก็พยายามจะแบบไม่เอาเลยอะไรเงี้ย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นนิสัยดีหรือไม่ดี อาจจะไม่ดีก็ได้ แต่ก็เป็นการป้องกันตัวเองระดับหนึ่ง เพราะว่าจริงๆอ่ะแพรแบบว่าก็โดนมาเยอะมากตอนเด็กๆอะไรเงี้ย เรื่องที่เราแบบไว้ใจคนอื่นมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงทุกคนอาจจะไม่เชื่อแพรไม่เคยมีความฝันว่าอยากเป็นนักแสดงเลย ตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยมีความฝันนี้อยู่ในหัวเลย แต่พอได้มาทำก็ไม่ได้ว่าไม่ชอบนะก็ชอบมากค่ะ ชอบที่ได้เป็นนักแสดง เพราะว่าชอบแสดง แล้วก็ แพรเป็นคนที่ไม่กลัวผีนะคะ ก็ไม่ได้ไม่เชื่อ แต่ก็ก็เชื่อมั้ง แต่ก็ไม่กลัว เพราะว่าเราไม่เคยเห็นผีตัวเป็นๆมายืนจ้องหน้าเราแบบว่า ฉันคือผีนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เคยเจอ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เชื่อขนาดนั้น แต่ถามว่าหาคำตอบไหมว่าว่าผีอะคืออะไรมีจริงไหมอะไรเงี้ย แพรเป็นคนชอบแอบแบบติดเนิร์ดนิดนึง แบบมีความแบบหาคำตอบว่าแบบสิ่งลี้ลับ มีจริงไหม ผีมีจริงไหม คือตายแล้วไปไหนอะไรแบบเนี้ย คือ search Google บ่อยมากเว้ยว่าแบบ อะไรพวกนี้คืออะไร <laughs> แล้วมันคืออะไรแล้วตอนเนี้ยคืองงว่าอะไร อืมนั่นแหละนั่นแหละเราไม่เชื่อว่ามีผี แล้วก็ อาจจะเป็นการโดนปลูกฝังมาจากคุณแม่ว่าผีไม่มีในโลก อย่างที่บอกว่าแพรเหมือนเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองใช่ไหมเอ่อแล้วแพรก็เป็นคนที่แคร์คนอื่นมากอะหมายถึงแคร์สายตาคนอื่นแคร์ความคิดคนอื่นว่าคนอื่นจะรู้สึกกับแพรยังไงแบบเขาจะคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยแพรจะแบบคิดเรื่องคนอื่นก่อนเรื่องตัวเองตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันอาจจะเป็นอีกข้อที่แพรจะต้องพยายามพยายามไม่เป็นแบบเนี้ยพยายามทำให้ดีขึ้นแบบว่าเราเราก็ไม่จำเป็นต้องแคร์มากเกินไปแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรแบบเชิดไม่แคร์ใครเลยแต่ว่า บางอย่างมันก็ไม่ไม่จำเป็นขนาดนั้นที่เราต้องไปคิดแทนเขาไปแคร์ความคิดของเขาอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เราเป็นคนป่วยนะคะทำให้เราเป็นคนคิดมากมากกว่าเดิม
ได้ยินข่าวว่าแบบพี่แพรวติดเกมมากถึงขนาดไม่นอนเลยเหรอคะ
ก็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 จริงมั้ง <laughs> ไม่รู้ก็จริงก็ก็ไม่ได้นอนนะไม่ใช่ไม่ได้นอนดินอนคือมันก็มีการนอนบ้างอะไรบ้างเพราะว่าคนเราจะไม่นอนไม่ได้แต่ว่าก็ติดเกมจริงๆค่ะ ก็เป็นคนที่เล่นอะไรแล้วก็อินชอบแล้วก็เป็นคนที่แบบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วมันก็เลย ติด ถือว่าติดปะถ้าเล่นทุกวันถือว่าติดปะ
Stream ด้วยไหมคะตอนนี้
stream ด้วยค่ะฝากติดตามเพจด้วยนะคะ Facebook NaruP ค่ะนี่เดี๋ยวให้น้องขึ้นไว้ตรงนี้ แบบใหญ่เท่านี้ โอเคปะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดหมายถึงว่าถ้าเจออะไรที่ไม่ถูกใจอ่ะจะไม่ได้แบบว่าพูดออกไปเลยว่าเนี่ยเออไม่ชอบอันเนี้ยแบบอย่าทำสิ่งนี้ได้ไหมแบบไม่ชอบแต่จะเป็นคนแบบว่าเก็บเก็บแบบเอออันนี้จะไม่พูดอ่ะครั้งแรกจะไม่พูดครั้งสองจะไม่พูดแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แพลเบรกแตกแพลก็จะพูดไม่หยุดเลยจะใส่แบบแรปเลยอ่ะ เราจะใช้คำว่าสวดนะคะเพราะมันจะสวดแบบยาวมาก แล้วมันก็เลยโยงมาถึงเรื่องความอดทนว่าจริงๆอ่ะแพรเป็นคนมีความอดทนสูงมากกับทุกเรื่องที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรอบข้างหรือเรื่องแบบพฤติกรรมของคนบางคนที่ทำให้เรารู้สึกแบบโอ๊ยอะไรวะเนี่ยแต่แบบว่าถ้าช่วงแรกๆเราก็จะอดทนอดทนอดทนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หมดแล้วมันหมดเลยแพรจะแบบไม่มีความอดทนอะไรเหลืออยู่เลยแล้วก็ control อารมณ์ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยอืมแย่เหมือนกันเนาะแต่ก็นั่งสมาธิอยู่ค่ะพยายามทำให้จิตแบบว่าสงบขึ้นแบบว่าใจเย็นๆขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนเรื่องการกินแพรเป็นคนกินง่ายมากอยู่ง่ายมากแบบก็ชิลๆกินอะไรก็ได้แต่ว่าที่ชอบที่สุดคือแพรชอบกินไก่ทอดแล้วก็พวกฟาสต์ฟู้ดพวก junk food อะไรเงี้ยชอบมากแล้วก็ชอบกินเยลลี่ด้วยอันนี้คือเรื่องที่ต้องบอกจริงๆเพราะว่าทุกคนจะได้ซื้อมาฝาก แล้วก็เรื่องความรักบ้างเรื่องความรักแพรเป็นคนที่แบบว่ามีความรักได้โดยไม่ได้จำกัดเพศอะแพรเป็นคนรู้สึกว่าความรักมันก็คือความรักอะไรเงี้ยไม่ได้จำกัดว่าแบบชายต้องคู่กับหญิงหญิงต้องคู่กับชายเท่านั้นคือแพรรู้สึกว่าความรักคือเกิดขึ้นได้แบบกับทุกเพศเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ว่าแพรเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบ skinship ขนาดนั้นเหมือนเป็นคนขี้รำคาญอะไม่ไม่ชอบแบบให้มาโดนตัวกันขนาดนั้น ไม่แต่ว่าไม่ไม่ได้ชอบให้คนอ้อนแต่มันก็ไม่ได้ว่าเป็นกับทุกคนอะคือคือบางคนอ้อนแบบพอประมาณก็อ่าน่ารักน่ารักแต่พอมากไปเขาจะเริ่มแบบโอ๊ยอะไรวะแบบเริ่มรำคาญแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมมันเป็นคนขี้รำคาญนิดนึง
แล้วชอบอ้อนคนอื่นไหมคะ
มีบางทีบทจะแบบว่ามุ้งมิ้งแบบแบวแบบงองแงงใส่คนอื่นแบบงุ้งงี้มันก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นกับทุกคนส่วนใหญ่แบบชอบเป็นกับเพื่อนมากกว่าเป็นกับแฟนอีกอะก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อ้อนคนดูให้ดูหน่อย
ว่าอะไร อ้อนว่าอะไรอะ
ชวนชวนมาดูช่องหน่อย
เออไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา รักหนูด้วยนะคะ อย่าขำสั่งให้กูทำแล้วอย่าขำค่ะขอร้องนะแล้วก็มันมีอุบัติเหตุครั้งยิ่งใหญ่ของแพรก็คือแพรเคยแขนหักข้างนี้หักไปเลยแต่ไม่เล่าหรอกว่าอะไรเพราะว่ามันจะไม่ดีมากๆแล้วแหละเคยแขนหักนะคะข้างนี้แล้วก็แพรเป็นคนถ้าเลือกได้แพรชอบใส่กางเกงมากกว่ากระโปรงก็คือเป็นมาตั้งแต่เด็กๆจนคุณแม่รู้สึกว่าเนี่ยลูกฉันกำลังจะเป็นทอมก็เลยแบบว่าไม่ไม่ซื้อกางเกงให้เลยซื้อแต่กระโปรงให้แบบให้ใส่แต่กระโปรงกระโปรงกระโปรงแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบทำไมเราต้องใส่กระโปรงด้วยมันนั่งไม่ถนัดเลยเวลานั่งก็คือกกนออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเองเป็นคนแบบว่าดีดลูกแก้วอะไรเงี้ยจะไปนั่งใส่กระโปรงนั่งดีดลูกแก้วมันก็ไม่ใช่ใช่ปะเราเล่นกับผู้ชายแบบเตะบงเตะบอลเราจะมาใส่กระโปรงก็ไม่ใช่แล้วก็ติดมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเราแบบชอบใส่กางเกงมากกว่ากระโปรงนะคะก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นแพลวใส่กางเกงเอ้ยก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นแพลวใส่กระโปรงเท่าไหร่เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแพลวก็เป็นคนที่ปฏิเสธคนไม่ค่อยเก่งเป็นคนที่แบบว่าเอออหมดอะเช่น สมมุตินะขับรถอยู่บนถนน แล้วก็คือมีน้องมาขายพวงมาลัยหรือใดๆเงี้ยคือเรามีแล้วแหละคือเหมือนบางทีก็คือเพิ่งซื้อเหมือนกันอะไรเงี้ยจากแยกที่แล้วแต่พอเวลาเขาแบบยืนยืนแล้วแบบช่วยหน่อยช่วยหน่อยก็กลายเป็นแบบวิแบบ ปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธไม่ลงแล้วก็คืออ่ะมาเอาอีกแขวนไปแขวนมาก็คือเยอะเต็มไปหมดก็คือไม่หยุด ไม่หยุดที่จะรู้สึกรู้จักปฏิเสธคนบ้างอะไรเงี้ยเช่นบางสิ่งที่เราไม่ได้โอเคอะเช่นแบบว่าถ้าแต่ชุดนี้เหรอนะชุดนี้ดีอะไรเงี้ยแบบเนี่ยเหมาะนะเนี่ยเอาเลยแบบนู่นนี่นั่นในใจอะคืออยากจะแบบเออไม่อะค่ะนู่นนี่นั่นแต่จริงๆตัวแพรก็คือจะแบบอ่ะโอเคได้อะไรแบบเนี้ยอืมไม่ดีแล้วอะเป็นนิสัยที่ไม่รักตัวเองอีกแล้วแต่ก็นั่นแหละฝึกอยู่ฝึกปฏิเสธให้เป็นอยู่โอเคนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่มีคนรู้แหละแต่ก็มีคนไม่รู้เยอะมากว่าแพรเป็นติ่งเกาหลีนะคะแพรชอบ ก็อตเซเว่น ซึ่งตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว ไม่มีแล้วแต่ก็ยังมีพี่แจ็คสันมีทุกคนที่แพรรักอยู่เขาก็ทำเพลงอะไรกันอยู่ก็นั่นแหละเป็นติ่งนะคะ ใช่แล้วก็เป็นบลิงด้วย อีกอันหนึ่งที่คือจะเป็นปัญหามากเวลาที่คบกับใครหรือว่าคุยกับจะไปเดทกับใครอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเขาชวนไปดูหนังในโรงหนังคือแบบงงเพราะว่าแพรแบบจะเป็นคนที่ไม่ชอบแบบไปดูหนังที่โรงหนังเลยเว้ยซึ่งไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะแบบไม่รู้เลยว่าเพราะอะไรแต่รู้สึกว่าตัวเองอะสมาธิสั้นเกินกว่าจะไปนั่งดูหนังในโรงหนังอะแบบถ้านั่งดูหนังในโรงหนังคือมันเหมือนอยู่กับที่เดิมแล้วก็คือนั่งดูไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าแบบ เอ้ยเราอยากขยับมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันรู้สึกอึดอัดอะไม่รู้ว่าเพราะอะไรอืมแต่ถ้าเกิดเป็นการดูหนังอยู่ที่บ้านก็ดูได้แหละแต่ก็เป็นคนไม่ได้ชอบดูขนาดนั้น แปลกๆปะเป็นนักแสดงแต่ว่าไม่ค่อยดูหนังแต่ว่าดูการ์ตูนก็เลยจะมีปากกาแบบเด๋อๆของตัวเองอยู่เพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นการ์ตูนนะคะเอ่อแล้วก็แพลเป็นคนที่ชอบมัดผมมากกว่าปล่อยผมเพราะว่าปล่อยผมมาแป๊บเดียวมันจะรู้สึกว่าร้อนอะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยรุงรังแบบเลอะเทอะนู่นนี่นั่นก็คือต้องมัดผมจะเห็นแพลมัดผมบ่อยกว่าปล่อยผมนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบเด็กผู้ชายอะแบบชอบเล่นต่อยเล่นตีแบบเล่นกันแรงๆแบบว่าแกล้งเพื่อนโดยที่แบบเราไม่รู้ว่าเขาจะแบบรู้สึกอะไรไหมแต่ว่าเราติดนิสัยพวกนั้นมาจากการคบเพื่อนผู้ชายของเราซึ่งแบบอาจจะเล่นแรงไปในบางครั้ง ซึ่งเพื่อนตรงนี้ก็คือมีประสบการณ์แต่ว่าจริงๆก็ขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเล่นแรงแต่มันคือมันเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันชอบแหย่มันชอบแกล้งมันชอบแบบ รู้สึกว่าอยากทำให้แบบว่าเขาแบบโมโหขึ้นมาอะไรเงี้ยเออไม่รู้ทำไม แล้วก็อันเนี้ยแปลกรู้สึกว่าอันเนี้ยแปลกเป็นเรื่องที่แปลกของตัวเองคือ แพรเป็นคนฝันแล้วแบบชอบ control ฝันตัวเองอะ แบบฝันแล้วก็แบบเลือกด้วยว่าฝันเนี้ยจะเป็นใครแล้วฝันเนี้ยคือจะทำอะไรก็คือเหมือนเล่นเล่นเกมในฝันนะหมายถึงแบบ เอ่อสมมติแพรกำลังสู้แพรไม่เคยแพ้เลยนะในฝันอันนี้พูดจริงเวลาเจอแบบก็อดซิลล่าหรือว่าอะไรแพรก็จะสู้รู้สึกว่าตัวเองจะชนะแล้วก็สุดท้ายมันก็ชนะตลอดไม่เคยแพ้เพราะว่าเรา control ฝันได้อันเนี้ยรู้สึกว่าแปลก ทุกคนเป็นปะเป็นปะ
ไม่เคยอ่ะ
เคยฝันแล้วแบบว่ารู้สึกว่าตัวเอง control ได้ปะโปเต้
Control ได้ไหมหรอผมแม่งไม่เห็นหน้าใครนะ <laughs> ไม่จะ
หรอ
control อะไรทั้งนั้นนะ
จริงเหรอ
ตื่นมาแล้วจำความฝันตัวเองไม่ได้นะปกติอะ
จำได้เว้ยแล้วแบบเพราะว่าตัวเองรู้สึกว่ามัน control ได้ทุกอย่างเลยอะอันเนี้ยงงเออแล้วชอบเล่นมากชอบเล่นความฝันมากแต่หลังๆก็เริ่มหลับแล้วมันก็ป๊อกไปแล้วอะแต่ว่าเมื่อก่อนอะช่วงเด็กๆก็เป็นบ่อยมากที่แบบว่าจะฝันแบบเป็นตัวนู้นตัวนี้แล้วฉันก็จะชนะแล้วฉันก็คือจะทำอะไรคือทำไงต่อในฝันคือแบบ ได้ไงไม่รู้งงเหมือนกันรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แปลกอีกเรื่องหนึ่ง ที่เป็นกับตัวเองนะคือถ้าใครเคยฝันแล้วแบบ control ความฝันได้คือฝากคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยนะว่าแบบเราไม่ได้เป็นคนอย่างนี้คนเดียวในโลกใบนี้โอเคไหม แล้วแพรก็เป็นคนที่ชอบมีคำพูดติดปากอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยแบบคิดขึ้นมาเองอะแล้วก็ชอบมีคำสร้อยเช่นเวลาพูดอย่างหนึ่งเช่นแบบว่าแบบเออมันก็อย่างเงี้ยเนาะมันก็อะไรแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจะมีอะไรของตัวเองบางอย่างที่แบบอยู่ในคำพูดอะให้มันเป็นสไตล์ตัวเองซึ่งแบบ มันติดมากแบบบางทีก็คิดคำใหม่ๆมาตลอดแล้วคนก็จะงงว่าแบบพูดอะไรอ่ะ อีกอย่างคือแพรเป็นคนชอบดื่มกาแฟมากตอนเช้าถ้าวันไหนที่แพรไม่ได้ดื่มกาแฟตอนเช้าคือเหมือนร่างกายมันไม่แบบว่าตื่นตัวมันไม่มันไม่ได้รับการชาร์จแบตอะเหมือนโทรศัพท์ที่แบบแบตดับเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่พอพอดื่มกาแฟปุ๊บเหมือนชาร์จพลังงานเต็มวันไหนที่ยิ่งไปทำงานนะถ้าไม่ได้ดื่มกาแฟคือวันนั้นคือจบแต่ว่าก็คือไม่ไม่เคยไม่ดื่มนะก็ดื่มตลอด เยอะเหมือนกันนะ แพรวเคยโดนสุนัขกัดนะคะพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือหมากัด สองครั้งครั้งหนึ่งที่หน้าตรงนี้เลยชีสุเพราะว่าคือเล่นกับมันยังไงคือตอนเด็กๆไงก็คือเล่นกับมันแบบเนาะมันนู่นนี่นั่นแบบนึงมันก็ง่ำเข้ามาตรงนี้เลยแล้วก็แบบว่าแม่ก็อึ้งทุกคนก็อึ้งว่าแบบชิสุอ่ะตัวนิดเดียวแล้วมันกัดหน้าคือตอนนี้หน้าก็เป็นรูนะก็มีรูอยู่นะถ้ามองใกล้ๆก็คือจะมีรูอยู่ อีกครั้งหนึ่งก็คือหมาแบบหมาไทยเลยแบบว่าตัวเล็กๆแล้วมันก็คือกระโดดกัดตรงนี้เลยแบบแบบกัดเลยอ่ะอืมแต่จำความรู้สึกไม่ได้แล้วว่ามันเจ็บแบบไหนนั่นแหละแต่ก็เป็นคนเคยโดนหมากัดนะคะแล้วก็อีกอย่างที่บอกว่าชอบกินจังฟู้ดชอบกินฟาสต์ฟู้ดชอบกินไก่ทอดอะไรเงี้ยแต่ว่าอีกทีเด็ดที่แบบว่ายังไงก็ต้องกินสักแบบอาทิตย์หนึ่งก็ต้องกินสักหนึ่งครั้งคือส้มตำปูปลาร้าคือแบบที่สุดคือขาดไม่ได้ นะคะ แล้วก็แพรวเป็นคนที่ชอบประเทศญี่ปุ่นมากชอบมากๆแล้วก็ชอบอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นอะความญี่ปุ่นแบบเพลงแบบไอดอลแบบ อย่างเช่นแบบวงน้องๆแบบ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เอ เค บี อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือชอบมาก แล้วก็ชอบแบบความเป็นบ้านเมืองของเขาของของเขาอะที่แบบเขาขายแบบขนมขนมอะคือรู้สึกว่าชอบมากค่ะนั่นแหละชอบญี่ปุ่นมากอยากไปอยู่ญี่ปุ่นมากๆเลยยิ่งตอนนี้คือยิ่งอยากไปอยู่ที่อื่นมากๆไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเข้าใจไหม
แล้วอย่าง บี เอ็น เค ที่ชอบนี่เป็นเมนใครไหมคะ
ก็รู้อยู่กับไปเม้นบ่อยๆมีคนมีอยู่คนเดียวเองที่เม้นบ่อยๆ จริงๆเธอเป็นคนชอบร้องเพลงมากนะคะแต่ว่าเป็นร้องแบบฟังคนเดียว ร้องคนเดียวไม่ให้ใครฟังไม่กล้าร้องต่อหน้าคนอื่นขนาดนั้น แล้วก็แพรก็เป็นคนที่แบบว่าชอบฟังชอบให้คำปรึกษาเป็นคนชอบแบบฟังเรื่องราวของคนนู้นคนนี้ไม่ได้แบบว่าอย่างนั้นนะหมายถึงเรื่องราวที่แบบรู้สึกว่าช่วงช่วงเนี้ยคนเนี้ยดูทุกข์ใจยังไงก็ไม่รู้นะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากถามว่าเออช่วงนี้เป็นอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะเล่าให้เราฟังเขาก็จะอธิบายเราให้เราฟังเขาก็จะแบบระบายออกมาอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ อยากแบบอยากทำอย่างนี้บ่อยๆอยากแบบให้คำปรึกษาคนอื่นอยากแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นคนแบบนั่นแหละเป็นเป็นผู้ฟังอ่ะเป็นคนชอบฟังอ่ะเออแต่ถามว่าปัญหาของตัวเองแก้ได้ไหมคือแก้ไม่เคยได้เลยแต่ว่าปัญหาของคนอื่นคือช่วยแก้ตลอดอันนี้แอบงง มันก็เลยโยงมาถึงเรื่องที่แพรเป็นคนชอบฟังแพรเป็นคนที่ชอบศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ชอบดูว่าคนเราแบบลักษณะเนี้ยเขาเป็นอะไรอยู่แบบเขาคิดอะไรอยู่มันเลยทำให้แพรวมีความคิดอยากเรียนต่อปริญญาโทจิตวิทยามากๆนะคะ หมดแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรู้จักแพรวแล้วก็ตัวตนของแพรวมากขึ้นนะคะและเกิดเหมือนมีใครอยากมีคำถามอะไรหรือว่าอยากคอมเมนต์แนะนำติชมอะไรก็คือคอมเมนต์ได้เลยถ้าเกิดมีคนถามคำถามใต้คอมเมนต์เยอะๆก็อาจจะมีคลิป คิว แอนด์ เอ ก็ได้นะคะในส่วนที่แบบแพรวไม่ได้เล่าแล้วทุกคนอยากรู้โอเค
โอเคค่ะสุดท้ายนี้อยากให้พี่แพรวฝากช่องที่จะติดตามหรือช่องทางที่แบบว่าเอ้ยแฟนคลับอยากจะติดตามมีช่องทางไหนบ้างคะ
เดี๋ยวให้น้องขึ้นให้นะคะ ตรงนี้ ไอ จี นะคะตรงนี้ Facebook Page ที่สตรีมมิ่งนะคะ แค่นี้เลยแล้วก็ตรงนี้ YouTube นะคะตรงนี้ปุ่ม Subscribe นะคะ ตรงนี้กระดิ่งนะคะ <laughs> อย่าลืมกดด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวแพรวจะมาทำคลิปเรื่อยๆนะคะ